สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณนุกในช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูนุกจะมาแนะนำวิธีการนำวิดีโอจาก YouTube เข้าไปอยู่ใน Google Form นะคะ หรือการแทรก YouTube เข้าไปใน Google Form นะคะ ซึ่งมีคุณครูหลาย ๆ ท่านสอบถามเข้ามานะคะ วันนี้ครูนุกก็จะมาแนะนำวิธีการนำ YouTube เข้ามาอยู่ใน Google Form ง่ายๆเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็ไปที่แอป Google เหมือนเดิมนะคะ ที่จุด9จุด แล้วไปที่ Drive ของเรานะคะ เมื่อเราเข้ามาใน Drive แล้วเราก็ไปที่คำว่าใหม่แล้วไปที่ Google Form นะคะเมื่อเราเข้ามาใน Google Form แล้วเราก็สามารถสร้างชื่อแบบทดสอบหรือแบบสอบถามที่เราต้องการก็คือหัวข้อด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเราก็สร้างคำถามคำนำหน้าชื่อ ชื่อ ชั้น ระดับชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปครูนุกจะมาแนะนำในส่วนของการนำวิดีโอใน YouTube เข้ามาอยู่ใน Google Form นะคะวิธีการก็ไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรกเลย เราก็ไปที่คำว่าเพิ่มวิดีโอนะคะ อยู่ฝั่งขวามือของเรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วในการเลือกวิดีโอเข้ามาอยู่ใน Google Form มีทั้งหมด 2 วิธี วิธีที่ 1 คือใช้การค้นหาวิดีโอนะคะ พิมพ์คำสำคัญลงไปเลย ยกตัวอย่างเช่น เพลง การตวงนะคะแล้วเรากดค้นหา เราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการได้เลยนะคะ สมมุติว่าคุณนุกต้องการวิดีโอนี้ ก็กด 1 ครั้งหลังจากนั้นกดที่คำว่าเลือกนะคะ เราก็จะได้วิดีโอที่เราต้องการนะคะ แบบนี้เลย อันนี้คือวิธีที่ 1 นะคะ ต่อไปเราไปดูวิธีที่ 2 เดี๋ยวคุณนุกลบก่อนนะคะ กดเพิ่มวิดีโอเหมือนเดิมแล้วเรามากดที่แถบคำว่า URL นะคะ เขาก็จะให้เราใส่ URL ของ YouTube ที่เราต้องการ วิธีการก็คือให้เราไปเข้า YouTube แล้วเลือก วิดีโอที่เราต้องการ หลังจากนั้น คัดลอก URL มานะคะ เดี๋ยวครูนุ๊กจะ ลองคัดลอก URL นะคะ สมมุติว่าครูนุ๊กต้องการวิดีโอนี้ครูนุ๊กกดเข้าไปในวิดีโอนะคะ แล้วครูนุ๊กก็กดตรง URL ด้านบน1ครั้งให้ข้อเป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วคลิกขวากดคำว่าคัดลอกนะคะ เมื่อเราคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Google Form ของเราแล้วคลิกขวา ตรงช่องว่างตรงที่เขาให้เราวางนะคะ เราก็มากดคำว่าวาง ก็จะได้วิดีโอที่เราต้องการเข้ามาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดที่คำว่าเลือกนะคะ ก็จะได้วิดีโอเข้ามาใน Google Form เรียบร้อยแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครูนุ๊กก็จะบอกว่าให้นักเรียน รับชม วิดีโอ และ ตอบ คำถาม ต่อไปนี้ ก็คือให้นักเรียนดูวิดีโอก่อนนะคะ แล้วก็ครูนุ๊กก็จะมีคำถาม ครูนุ๊กก็กดเพิ่มคำถาม ก็จะมีคำถามด้านล่างลงมานะคะ 2 ลิตร 2 ลิตร เท่ากับ กี่มิลลิลิตร แล้วก็สร้างตัวเลือกนะคะ ของครูนุ๊กเป็นแบบหลายตัวเลือก 20 20 200 2,000 20,000 เมื่อเราสร้างตัวเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงตัวอย่างของวิดีโอนะคะ ก็คือไปดูที่รูปตาคำว่าแสดงตัวอย่างนะคะ ก็จะขึ้นตัวอย่างให้เราดูแบบนี้เลย เราสามารถเมื่อนักเรียนเข้ามาใน ลิงก์ของ Google Form ของเราเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็กด และดูสามารถดูวิดีโอได้เลยแบบนี้เลยนะคะ
เพลงการตวง
หลังจากนักเรียนดูวิดีโอเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถมาตอบคำถามด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ครูนุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุ๊กสอนเลขด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ